สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ วันนี้มาแนะนำเป็นที่ดินหลุดจองนะคะ แปลงนี้ค่ะ หลุดจองนะคะ บ้านสวนพร้อมอยู่เลยค่ะ อยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินแปลงสวยค่ะ มาในราคาสบายกระเป๋านะคะ เนื้อที่ 136 ตารางวา ราคายกแปลงอยู่ที่ 1,900,000 บาทค่ะ เป็นบ้านสวนนะคะ ห่างจากทางเข้าประตูใหญ่โรงเรียนนายร้อยจปร 1 กิโลเมตร ห่างปั๊มปตท มินิบิ๊กซี โรงเรียนปิยชาติพัฒนาประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ บ้านพร้อมอยู่เลยค่ะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องครัว มีพื้นที่จอดรถนะคะ อากาศดีค่ะ วิวภูเขาใกล้ๆ มีเพื่อนบ้าน เดินทางสะดวกสบายค่ะ ไม่เปลี่ยว ที่ดินทำเลดีนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ หลังนี้ 136 ตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลัง ราคายกแปลง 1,900,000 บาท สนใจนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำนะคะ ไม่ใช่เจ้าของและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ